สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์นะครับ ที่สิบสี่ มกราคมวันนี้จะมาดูหุ้นสิบเด้งแล้วกัน <laughs> ว่ามันจะ จบแค่ไหนตัวไหนนะน่าสนใจไหมมีหลายตัวนะครับ JTS PSG SABUY JMART JMT อะไรเงี้ยนุสา KCE ไอ้หุ้น วิเคราะห์หุ้น ปกติอ่าพวกไม่เต็มบาทเดี๋ยวผมทำแหละแต่ผมยังไม่ลงนะลงพรุ่งนี้นะครับ ทำมาแล้วแล้วก็อืม เดี๋ยวทำทำหลังอันนี้นะครับอันนี้ทำ แล้วก็มีหุ้นมีตัวใหญ่ๆมี อาร์ พี ซี อะไรเงี้ยครับ ซี พี เอฟ ลองดูนะ True เนี่ยก็แปลกๆนะมาพร้อมกับ ดี แท็ก งงๆเหมือนกัน volume ดี แท็ก มาเยอะเลย ลองเดี๋ยวอันนี้ดูนี้ตัวนี้แหละกันว่าหุ้นสิบเด้งว่ามัน มันจะจบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมีคนถามมาหลายตัวนะครับผมก็เลยเออเดี๋ยวจริงๆมันก็ราคาสูงมากนะแต่ผมก็ดู บางตัวมันก็ยัง ถึงแม้มันจะ overbought นะแต่มันก็ยังยัง ยังยังได้จะไปอย่างดูตัวนี้นะครับ PSG เนี่ยมันคือ T ใช่ไหมผมก็ยังงงอยู่ว่า ไอ้ตัว T มันหายไปไหนเนี่ยเพิ่งมารู้ไม่นานเองนะครับว่ามันเปลี่ยนชื่อ มันเป็นผมก็รู้แหละมันเปลี่ยนชื่อแต่ผมไม่ได้รู้ว่ามันเปลี่ยนชื่อไปชื่อตัวไหนนึกออกไหมครับ อ่าพอดีมีคนตัวนี้มีคนถามมาว่า ว่าน่าสนใจไหมโอ้โหก็ดู อ่าอย่างนี้เวลาเราดูนะครับว่า จะจบรอบไม่จบอะดูอย่างเงี้ยคือมันดูทุกตัวมัน overbought คุณไม่ต้องกลัวนะครับแต่มันจะมีจุดสังเกตอย่างนี้นะคุณลองไปดูนะครับ volume ตัวนี้ สังเกตไหมขึ้นมานะครับขึ้นมาเนี่ยตอนสังเกตไหม ตอนขึ้นมา volume ขนาดนี้ใช่ไหมแต่พอตอนมา peak อะผมว่าไม่แน่นะ คือกราฟมันอย่างที่บอกก็ overbought แต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะยังปล่อยของไม่ไม่หมดนะไอ้ก้อนเนี่ยสังเกตไหมครับที่ที่ทำมาเนี่ย แต่ตุลาเนี่ยเขาเก็บของมาเราก็ดูแล้วว่าเราจะปล่อยหมดยังผมว่ามีจุดสังเกตงี้ เวลา ดูรายวันนะครับเวลามันปล่อยมันจะต้องเป็นราคา peak นึกออกไหมครับแล้ว volume จะต้อง peak ด้วยอย่างเงี้ยน่ากลัวอย่างเงี้ยผมว่า น่ายังยังน่าจะ ถ้าดูจาก logic นี้น่าจะไปได้นะ นึกออกไหมครับ คือ volume มันยังไม่ peak อะอยากผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน นุสาอย่างเงี้ยผมว่าเข้าตำรา เป๊ะเลยเนี่ยดูสังเกตไหม volume peak volume peak ราคา peak ดันเกิด doji ไส้อีกโอ้โหสองเด้งเลยนะ วันจันทร์ดูให้ดีนะครับ อย่างเงี้ยไม่เอานะดูรายสัปดาห์ก็ peak เลยนะครับวันนี้สัปดาห์เนี่ย volume มหาศาลนะเท่ากับสองสัปดาห์ที่ผ่านมารวมกันดูได้ไหมครับอย่างเงี้ยนุสาเงี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่นุสาไม่ได้ไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย divergence converge ไม่ได้เกิด divergence เลยนะเพราะก็ขึ้นมาแท่งเดียวโดโดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ เขาทำตัวดีมากนะแท่งเดียวโดโด อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องดูวันจันทร์วันอังคารเนี่ยถ้าปิด แท่งแดงแล้วก็ปิดต่ำกว่า เนี่ยหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณเนี่ยเขาขับเพราะว่าวันนี้มันปิดตั้งเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นไปถึงโอ้หนึ่งแปดสองโอ้ตายแล้วลงมาขนาดนี้ผมว่าเสียหายนะแล้ว volume แสดงว่าเขาปล่อยใส่ไปแล้ว ก็ระวังไว้ให้ดีแหละครับนุสาแต่ PSG ตัว T เก่าผมว่า มันก็เสี่ยงมากแล้วนะครับเวลาดูนะครับเวลามันเบรกเนี่ยมันจะเบรกแรงเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้จุดที่เข้าคือตรงนี้นะฮะ เปิดศักราชมาก็เล่นกันซะเลยนะครับ เอ๊ะเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ อืมวันแรก วันแรกเลย ก็ระวังไว้แต่ตัวนี้ก็ผมว่าถ้าเทียบนุสานะใจจริงนะผมไม่ได้แนะนำให้เล่นหรอกมีคนถามมาว่าน่าสนใจไหมผมว่านุสาน่าจะไปก่อนนะน่าจะนะครับ มาดู JTS อย่างวันก่อนพูดไป สองสาม วันก่อนนะเนี่ย volume volume มันก็ดัน peak เนี่ยนะ volume ใช้ได้เลยนะ วันสองวันนี้ แต่มันยังไม่มันก็โอเคนะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยัง มันยังไม่เด่นชัดเท่ากับนุสา นึกออกไหมครับแต่ที่สังเกตเนี่ย volume ใน week เนี่ย ก็ไม่ได้เยอะแต่ที่ผมบอกว่า จะดูร่วมตัวมันตัวมันเองไม่ได้เพราะมันขึ้นมาเป็น มันไม่เหมือนในพวกนี้นะครับพวกนี้ขึ้นมาสิบเด้งแต่อันนี้มันขึ้นมาร้อยเท่านึกออกไหมครับ หนึ่งผมว่าเกินร้อยเท่าอีกอย่าผมให้ดูแล้วกี่เท่าไหร่ เอาตีว่าบาทหนึ่งแล้วกันมันขึ้นมาบางทีห้าสิบตังค์ด้วยซ้ำเอาตีว่าห้าสิบตังค์เฮ้ยขึ้นมาเกือบ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ เหรอ เอาตีว่าบาทหนึ่งแล้วกันนะ มันก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเท่าอ่ะพันหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเกือบ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไปตีตามได้ว่า volume ตรงเนี้ย มันน้อยกว่าตรงนี้ถูกไหมครับไอ้ตรงที่มันอยู่หกสิบบาทอ่ะ volume ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ตอนนี้มันมันสี่เท่าหก หก สามสิบแปด สามเท่าของตรงเนี้ยนึกออกไหมครับ แล้ว volume มันพอๆกันแสดงว่า ถ้าเทียบเป็นเปิดเป็นราคาเท่ากัน volume มันมากกว่านี้สามเท่าแต่ถ้าเป็นตัวพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมาจาก volume มัน ยังไงจะอธิบายว่ามันมาจาก volume เนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะนะครับ นึกออกไหม เพียงแต่ว่าราคามันต่ำ volume มันสูงก็ไม่แปลกแต่พอราคาสูงสูง volume มันก็สูงเหมือนกัน JTS เนี่ยถ้าตาม volume ผมไม่ค่อยชอบนะเพราะมันแท่งนี่มันสูงเกินไปแต่ถ้าทรง pattern มันยังใช้ได้นะ ยังไม่ใช่ใช้ได้ บอกไม่ได้ว่ามันจะจบหรือยังแต่ถ้าผมก็คิดว่ามันคง คงนานๆไม่เร็วนี้ไม่นานนี้แต่เขาอาจจะมี อะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์ออกมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอ้เพิ่มทุนคงไม่เพิ่มหรอกเพราะเขาถืออยู่เยอะนะ เขาถือเยอะเขาก็จะเจ็บตัว หรือเขาจะเพิ่มผมอันนี้ผมไม่แน่นะว่าเขา เขาอาจจะซับซ้อนกัน SABUY นะครับเนี่ย SABUY เนี่ยดูกราฟนะครับไม่ไม่มีเกิด divergence ไม่มีอะไรเนี่ยนะเขาทำราคาได้แบบ แล้ว volume ตรงนี้ก็โอเคนะสามสิบสองตรงนี้เท่าไหร่สิบหก ก็ถือว่าเท่าเดียวเองนะครับขึ้นมาเนี่ยสองเท่าก็ไม่ได้มากมายอะไร อ๋อแต่มันตั้งแต่เข้ามานี่ไม่เคยลงเลยเหรอสองบาทโอ้สิบหกสิบหกเท่านะ เออเป็นหุ้นที่ ไอ พี โอ ที่แปลกนะเข้ามาไม่นานนี่เองไม่ไม่ถึงปี โอ้ได้สิบหกเท่าสุดยอด ถามว่าตรงเนี้ยจริงๆนะเห็นไหมฮะเกิด divergence แล้วก็ไม่ลงนะครับ โอ้โหตรงเนี้ยเห็นไหมตรงที่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาเกิดแล้วไม่ลงลงมานิดเดียวเองครับแล้วรอต่อเลยลากยาว แต่รายวันเริ่มกลับหัวเนี่ยผมว่าแท่งเออถ้าเป็นแท่งเทียนนะดูไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรารอดูวันจันทร์อีกวันหนึ่งนะครับ จริงๆพวกนี้นะ มีหลักในการง่ายๆนะครับ คุณลาก trend line ไปเถอะ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องมาไปอะไรกับมัน หรือจะคุณจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ใช้อะไรก็ได้แต่บางทีตอนนี้มันมันเริ่มเข้าเขต ดูก็เหมือนไอ้ อาร์ เอส ไอ เยอะไปนึกออกไหมครับเนี่ยคุณหลุด trend line คุณก็โยนทิ้งไปเลยครับ ถ้าคุณซื้อไปล่างๆเนี่ยขายไปเถอะกำไรยังไงก็กำไรนะครับเล่นเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น ตัวนี้ก็ แท่งเทียนดูไม่ดีแต่ก็รอดูอีกสักวันสองวันแล้วกัน มาดู JMART แล้วกัน JMART ขึ้นมาอันนี้อาจจะไม่ถึงสิบเด้งนะขึ้นมาเยอะ ถามว่า JMART มีอะไร น่าสนใจไหมกราฟกราฟก็โอเคนะ อาจจะต้องพักฐานหน่อยโอ้ไม่แน่นะมันอาจจะไปไปต่อได้นะครับกราฟไม่ได้มีรายสัปดาห์ไม่ได้มีอะไรเตือนเลยนะครับเกิด Divergence Convergence แต่ในรายวันเนี่ยใช่เกิด Divergence นะตรงนี้กับตรงนี้เกิด คร่าวๆตรงนี้เกิดไหมคราวที่แล้วก็ไม่ได้เกิดเอาเกิดตรงนี้ก็เกิดนะเกิดมา สองสาม ครั้งแล้ว อ่าหลุด trend line นะนี่ JMART ถ้าตีอย่างนี้นะโอ้วันจันทร์หลุดนะครับถ้าวันจันทร์ขอให้ปิดแดงแค่นั้นเอง ปิดเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบหกบาทหลุดแล้วครับตอนนี้ก็ ตีผิดไหมไม่ผิดนะหลุดแล้วนะครับแต่มันจะมี trend line สองเส้นนะ มี trend line เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้ผมใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ารอมาแนวรับอยู่สี่สิบกว่าบาท ผมว่าอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับถ้าทรงอย่างนี้เราหลุด trend line เราก็เราก็ไม่ยุ่งกับมันเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วเราไม่เสี่ยงถามว่ารับตรงไหน เป็นผมผมจะมีจุดรับสองอันนะผมว่าตรงนี้ โอ้ห้าสิบสามใกล้ไปผมว่าเอาต่ำๆเลยสี่สิบแปดอะไรเงี้ยนะครับ JMT ดู JMT ดีครับ JMT ก็เกิดอ่ารายสัปดาห์ก่อนแล้วกันรายสัปดาห์ก็กราฟคล้ายๆกันเลยนะ อ้าวไม่ใช่นี่มัน JMART โทษทีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว JMT อืมกราฟมันก็มันเหมือนกับ JMART นะเออ ทำราคาก็คล้ายๆกันเนี่ยกลับไปดู JMART เนี่ยครับ เหมือนกันโอ้โหเหมือนกันเลยนะผมลองตี trend line เนี่ยตัวแต่ JMT น่าจะหลุดไปนานแล้วนะ เออนานแล้วครับหลุดไปหลายวันละ ขึ้นไปไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเราไม่เอานะครับ หรือ โอ้แถมว่าเบี้ยวเหรอก็ไม่ไม่เบี้ยวนะอาจจะพลาดพลาดนิดหน่อยแต่คือหลุดแหละยังไงก็ต้องหลุดนะครับถ้าถ้าหลุดตรงเนี้ย หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ก็จะลงแรงนะครับแล้ว JMART ล่ะ JMART มี แนวรับอยู่สุดท้ายอยู่ตรงนี้นะ ห้าสี่ห้าศูนย์ นะครับลองดูนะครับผมว่าพวกนี้ ไม่รู้ดิครับมีแนวโน้มว่า จะ น่าจะหมดรอดหรือเปล่านะอย่างนุสาเนี่ยก็พูดไปแล้วนะอย่างเงี้ยตรงเนี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะครับ จะจันก็ได้นะถึงจะไม่รอก็ได้ผมวันจันทร์นะให้ผมเดานะครับไม่นานรอดนะครับ เล่นคุณเล่นหนึ่งแปดอย่างเงี้ย หนึ่งแปดสองลงมาปิดหนึ่งห้าห้านี่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะขอวัดดีกว่า วัดจากนี่นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หายไปโอ้โห สุดยอดนะครับแล้ววันเดียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หายไปเลยใครได้เท่าดอย เดี๋ยวขอย่อย่อย่อเป็นสองชั่วโมงนี้ผมอยากรู้ครับไม่ได้มีอะไรนะ นี่ไงเอาเพิ่งลงตอนท้ายตลาดนี่เองแล้ว volume โอ้ดูคนดูนะ ท้ายตลาดแล้ว volume เงี้ยไม่น่านะเข้าข่ายไม่น่ารอดนะครับ KCE แล้วกัน หุ้นพื้นฐานดีนะครับแต่ก็ ราคาดีหรือเปล่าตอนนี้ โอ้มันหลุดไปตั้งนานแล้วนี่ ตี trend line ใน week ก็ไปแล้วนะครับ โอ้โหยังไม่ไปไป เป๊ะเลยประมาณนี้นะฮะ หลุดรับหลุดไปเนี่ยวันจันทร์แต่จริงๆนะในหลายๆวันเนี่ย สังเกตไหมครับไอ้ก้อนเนี่ยผมไม่คิดว่ามันเป็นขาลงนะ มันแค่เป็นการ ขึ้นมาเยอะแล้วลงไปผมว่าน่าจะมีเด้งสักก้อนหนึ่งนะ เด้งไปประมาณเนี้ย สักแปดสอง แปดเจ็ดเงี้ยประมาณเนี้ยนะแล้วคราวนี้มันจะมันจะต้องย่อลงมาอันนี้จะมาวัดใจแล้วหลุดตรงนี้ไปนะครับรายสัปดาห์ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ทำนะทำนิวหายแล้วแหละ ทรงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอดูมันดีครับ โอ้ยมันก็เริ่มกลับตัวแล้วอย่างนี้ไม่เอานะครับมันอย่างนี้ เนี่ยสังเกตนะขึ้นมากี่เดือนแล้วเนี่ยสองปีเต็มๆยังไม่เคยหลุด trend line เลยครับวิ่งในกรอบเนี่ยเนี่ยถ้าเดือนเดือนนี้ โอ้เดือนนี้ปิดสักเจ็ดสิบเจ็ดนี่แย่นะครับเดือนนี้โอ้ตั้งสิบ ยี่สิบวันสิบห้าวัน ไม่ดีนะครับอันนี้ ก็เอาไว้ดูแล้วกันระวังผมว่ามีตัวเนี้ย PSG เนี่ย มันดีตรง volume มันยังไม่ peak อะแต่ถือว่าหวัดเสียวไหมหวัดเสียวมากนะ <laughs> ก็ระวังไปแล้วกันอย่าไปฟังตามข่าวมากมันจะ พูดกันมันจะไปสองบาทอย่างเงี้ยมันอาจจะไปจริงก็ได้เราไม่รู้อะแต่อยู่ที่เรากล้าหรือเปล่าที่จะไปสู้กับมันเพราะตอนนี้ indicator ตี trend line มันก็ตีไม่ได้นะครับมันชันมากเนี่ยปั๊บเดียวมันก็หลุดแล้วแหละหลุดคุณก็ต้องหนีมันอาจจะหลอกเราก็ได้นึกออกไหมครับ มาดู BTC แล้วกัน BTC อันนี้บวกบวกยังไง ลดไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ย ตัวนี้นะครับก็ ผมเล่นอยู่แค่นี้นะครับการ่ามา มานาอะไรเงี้ย บี เอ็น บี เนียแซน Engine Dogecoin จริงๆก็ ไม่ชอบแล้วนะครับเพราะว่า มันเหมือนฝากชีวิตกับแบบ บุคคลคนคนเดียวอะที่ชอบทวีต <laughs> มันก็เกินหน่อยนะ เอ ดี เอ อะไรเงี้ย อ่าอันนี้นะครับก็ก็อยู่แค่นี้แหละแล้วก็มีมันมีเหรียญ พิลึกพิลึกที่ไปหยอดไว้อะไรอย่างเงี้ยนี่นี่หน่อยนะอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับไม่ได้เก็บไว้ในนี้อันนี้ก็จะเป็นของ Bitkub นะ Bitkub ก็ ก็นั่นนะครับผมก็ Bitkub จริงๆเนี่ยตอนแรกที่ผมบอกว่า ผมเล่นกับ Bitkub ผมกลัวไอ้ อะไรนะ Binance อะพอลองเข้าไป ดูจริงๆโอ้โห Binance อะไรมัน ค่าคอมก็ถูกกว่าลูกเล่นมันมีเยอะแยะนะ ผมก็เลยเออก็เลยปรับปรับแผนว่า Bitkub จะถือแบบยาวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนที่เป็น trading ก็ ก็จะเป็นใน Binance นะครับ ก็เล่นอยู่แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะ Binance ที่เหลือก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ใน BTC นะฮะ Ethereum ตอนแรกวางแผนว่าจะ สี่สิบ สี่สิบตัวนี้ห้า ห้าสิบไอ้ตัวนี้สี่สิบตัวนี้สามสิบ Ethereum ไปมาเออ เปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ผมชอบอย่างเดียวที่มัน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 เปลี่ยนแปลงกฎอะไรไม่ได้ไงนึกออกไหมฮะ แต่ที่เหลือก็ ถามว่ามันทำอะไรผมไม่รู้นะครับไอ้พวกเนี้ยทุกตัวเนี่ย มีหน้าที่จะเป็น เอ็น เอฟ ที ป่ะ เป็นอะไรอะ Metaverse อย่างเงี้ยไม่รู้นะครับคือดูผมดูแต่กราฟเพียวๆนะอ่ามาดู BTC แล้วกัน เอ่อ BTC เนี่ย ยังนะครับยังยังเมื่อวานพูดไปว่าให้รอซื้อตอนบ่ายดันลงมาจนนี้ลงมาจนตอนนี้ไม่น่าซื้อนะ <laughs> เมื่อวานบอกว่าสี่สิบมัน เนี่ยที่วานพูดนะครับ อ่านี่มัน week นะต้องเป็นสี่ชั่วโมง week โอเคดู week กันก็ได้ที่ week เนี่ยนะผมพูดตรงๆนะผมรอเนี่ยอยู่ที่ประมาณเนี้ยที่ชี้อยู่เนี่ยประมาณนี้นะไม่ต้องพูดราคาพูดไปหลายทีแล้วนะครับ ถ้าได้ก็ได้นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้นี่โอ้โห มีคนแบบ ติดดอยบาร์เลยนะเนี่ยเมื่อวานอยู่ตรงนี้นะครับ ผมบอกเนี่ยนะอาร์ เอส ไอ อยู่สูงใช่ไหมตรงนี้เมื่อวานตรงนี้เลย ตรงไหนเมื่อวาน แท่งนี้อ่าแท่งนี้แหละแท่งนี้แหละ ทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะ ผมว่าเออนี่มันก็รอแล้วกันเพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันนึกออกไหมครับเริ่มเยอะแล้วตรงนี้มันไม่ได้เป็นเทรนนะคุณใช้คู่กันคุณก็จะจับจังหวะถูกว่ายังไงมันก็ต้องลงไม่ต้องห่วงครับแต่ลงมาคราวนี้พอลงมาเสร็จ เราไม่กล้าซื้อแล้วว่ะ เพราะว่า <laughs> มันลงเยอะไป ตอนแรกคิดว่าจะลงมันแค่นี้ เนี่ยสี่สองสองเนี่ย เออก็ตั้งไว้สี่สองสองแต่มันดันลงมาเยอะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มกลับตัวนะอันนี้โอ้ก็ อย่างที่บอกนะครับมันยังเป็น ขาในวันมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นย่อยกว่า เล็กกว่ารายวันมันก็จะเป็นขาขึ้น เมื่อวานตรงนี้เป็นขาขึ้นเล็กๆใน time frame ใหญ่ที่เป็นขาลงก็คือก็เล่นลำบากนะเราก็แทงลงเยอะกว่า อ่าก็ภาวนาให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับโลเก่าเนี่ย ผมตั้งมาดูตรงนี้เลยนะ เอาโลโลเลยคือไม่ต้องสนใจนะครับมาแตะได้ก็ได้ถึงแม้ถ้าได้แล้วมันหลุดทะลุโลก็ไม่เป็นไรนะเราได้ต้นทุนดีๆนะไม่ต้องมานั่งนั่งเฝ้านะไม่ต้องกลัว อ่าก็รอแล้วกันนะนี้ตอนนี้สถานการณ์ ยังนะแต่ถ้าลงมาสักขนาดเนี้ย แอส ไอ สักสามสิบเนี่ย เล่นเด้งได้นะไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ BTC เด้งนี่คือ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบได้เลยนะครับเล่นเด้งนะมันไม่ใช่หุ้น <laughs> หุ้นอย่างเงี้ย สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เด้งหรอกมันเป็นมันเปลี่ยนเทรนแล้ว แต่นี่มีตัวแนะนำมันตัวหนึ่งนะครับ Enjin Coin นะนี่ผมว่าผมดูกราฟเพียวๆนะผมว่ามันโอเคเลยนะ เพียงแต่ติดในวีคนะครับมันจุดตรงนี้มันมันไม่ทำยกสูงนึกออกไหมครับแต่โอเคนะเราก็ถือว่าบนฟอลไป แต่มันยังไม่หลุดตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ยืนอยู่ได้เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะ คือตักกราฟเพียวๆนะทำอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย แล้วนับมันอยู่ที่ประมาณนี้นะ โลเก่ามันอยู่ที่สอง สอง สอง สองเหรียญประมาณสองเหรียญแล้วกัน ถ้าถ้า เดาถูกเป็นจริงนะ ตัวนี้จะขึ้นแรงกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยดูนะ อย่างเงี้ยเงี้ยผมรอแค่มันเบรกตรงนี้นะครับ แล้วเราดูสี่ชั่วโมงเนี่ยครับ เนี่ยโอ้โหมันเนี่ยมันทำขึ้นไปแท่งเนี่ยเห็นไหมพอสังเกตไหมพอทะลุเนี่ย อันนี้ตีมันเชื่อมมาเนี่ยไปเลยนะคนก็คิดเหมือนเราว่าจะไปแต่ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งนะมารู้ทีหลัง นี่มันกี่โมงตอนกี่โมงนะ เจ็ดโมงเช้าโอ้ หกตีสามเออยังไม่ได้ทำอะไรมันนั่นแหละมันก็ไล่ขึ้นไปมันก็อย่างเงี้ยแล้วมันไปชนเนี่ยนึกออกไหมครับแต่จริงๆทรงมันสวยนะแต่พอมันลงมันลงลึกไปหน่อยอันนี้ลอยครั้งหนึ่งนะถ้าครั้งหน้าทะลุเมื่อไหร่นะครับแล้วยืนได้นะคราวนี้สวยเลยนะครับ จะแรงมากแต่ก็เอ่อก็รอดูแล้วกันอันนี้ รอมาดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองกาล่านี่ไม่เคยซื้อนะแต่เข้ามาดูเฉยๆมีแค่ตัวเนี้ยถึง มานานแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับโอเคก็โชคดีแล้วกันอันนี้ก็ระวังไว้นะครับผมว่า ดาวโจนส์มันแปลกๆนะ อืม วิก index มันพุ่งมหาศาลเลยผมให้ดู วิก นะ เนี่ยอันเนี้ย เอา ดูครับไม่ไม่รู้นะไม่ได้ดูกลางวันยังนะ ได้ short มายังดีอยู่นะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เออเนี่ยผมพูดไปขาดข่าวผมเพิ่งเห็นนะแค่ลบไปเจ็ดสิบหกตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะสองทุ่ม โอ้เนี่ยที่บอกนะครับ ทรงมันผมว่ามันไม่ค่อยดีแล้วอะ เวลาผมผมดูผมจะดู S&P ห้าร้อยนะ future นะผมไม่ค่อยได้ดูดาวโจนส์นะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูเอ่อ NASDAQ เพราะ NASDAQ มัน มันเหวี่ยงเหลือเกินอ่ะ อืม เนี่ยตรงเนี้ย go อะไรอย่างเงี้ยครับ วิก เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยดาวโจนส์อย่างเงี้ยอย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย ในใน NASDAQ นะ แล้วมาดู วิก นะครับดัชนีความกลัวนะครับเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ไงที่ผมบอกว่า ที่เนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตรงนี้แหละ แต่จริงๆก็ถ้าพูดตีอย่างนั้นนะมันก็คือมันเบรกไปแล้วแต่อันนี้มันมันถ้าจะตีอย่างเงี้ยนะครับ ตีเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนความชันใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ วันนี้อย่าให้ขึ้นเกินนี้แล้วกันนะอันนี้อันนี้ real time นะครับ รายสี่ชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะแต่ยังยืนไม่ได้นะยังไม่นับนะครับต้องรออีกแท่งหนึ่ง แต่ขึ้นไปมันก็จะ overbought นิดหน่อยนะคือยิ่งเยอะยิ่งกลัวเยอะนะครับ ยิ่ง ยิ่งเยอะยิ่งกลัวยิ่งต่ำยิ่งคนยิ่งไม่กลัวก็จะจะจะมีความผันผวน อันนี้ใช้เวลาไปดูนะครับมันใช้ดูความกลัวก็คือยิ่งเยอะก็ยิ่งหุ้นลงเยอะหุ้นดาวโจนส์ ลองดูแล้วกันอันนี้ผมว่า ไม่น่าจะ ก็แต่ดาวโจนส์เชื่อไม่ได้นะครับไอ้พวกฟิวเจอร์เนี่ย บางทีลบสองร้อยบางทีปิดสิ้นวันมาบวกห้าร้อยมีบ่อยไปนะครับ บวกห้าร้อยมันก็ก่อนที่จะตลาดเปิดสิ้นวันลบสามร้อย ก็ไม่รู้นะ ก็โอเคโชคดีในการลงทุนแล้วกันขอบคุณครับ